เพื่อนคะ นี่ฮอร์โมนไข่ที่ลักกี้ทำไว้ค่ะ ให้หมากินได้แล้วนะคะ นี่ ผสมกับข้าวกับอาหารให้กินนะคะเนี่ย ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ ถ้าใส่เยอะมันก็เปลือง <laughs> ถ้าเรา นั่นเราก็ใส่ที5 ช้อนก็พอค่ะ เนี่ย 5 ช้อนแล้วก็ ผสมกับข้าวกับอาหารให้กินนะคะ ถ้าสูตร ไข่1 โลก็น้ำตาลทรายแดง1 โล ลูกแป้งข้าวหมาก1 ลูก ยาคู1 ขวด แล้วก็ผงชูรส2 ช้อน แต่ถ้า สูตรเล็กก็ไข่ครึ่งโล น้ำตาลทรายแดงครึ่งโล ยาคู1 ขวด ลูกแป้งข้าวหมาก1 ลูก ผงชูรส1 ช้อนค่ะ แล้วก็คนเช้าคนเย็น เปลือกไข่ก็ ย่ำเข้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าคนกินก็ ล้างล้างล้างให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้เลย แต่คนเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายแดงเป็นน้ำผึ้งนะคะ รับรองค่ะ คนก็แข็งแรง คนก็แข็งแรง สัตว์เลี้ยงก็แข็งแรง ลักกี้ไม่เคยเป็นหวัดมา 20 กว่าปีแล้วตั้งแต่ไปเรียนมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ